ตะเปสมอพลันออกสันดอนไป ลัดไปเกาะสีชังจนกระทั่งกระโจมไฟเที่ยวหา
สวัสดีครับ พบกับเพื่อนรักนักอ่านอีกครั้งหนึ่งแล้ว วันนี้ก็ขอนำเสนอเรื่องของเรือดำน้ำลำแรกของราชนาวีสยาม เรือใต้น้ำหลวงนนทรี จากบทพระราชนิพนธ์ละครพูด ในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 โดยพระองค์ท่านใช้นามปากกาว่าศรีอยุธยาครับสำหรับเรื่องเรือใต้น้ำหลวงนนทรีนี้ก็พระองค์ทรงแต่งแปลงจากบทละครของภาษาฝรั่งเศสนะครับ เมื่อวันที่ 16 พฤษภาคม พุทธศักราช 2459 นะครับ พระองค์ท่านก็พระนิพนธ์เกี่ยวกับเรือดำน้ำนะครับ โดยพระองค์ท่านได้มีหมายเหตุไว้ว่า เรื่องนี้เป็นเรื่องแสดงเหตุการณ์เป็นไปในเรือใต้น้ำ และผู้ใดได้อ่านหรือได้ดูแล้ว จะเข้าใจดียิ่งขึ้นว่าการลงเรือใต้น้ำเป็นความลำบากปานใดครับ ตัวละครเอกก็จะเป็นผู้บังคับการเรือแล้วก็มีพลทหารด้วยรวมทั้งหมด 12 คน แล้วก็เป็นเรื่องภายในเรือใต้น้ำหลวงนนทรีครับ นี่ก็พอบอกอย่างนี้ก็คือไม่ได้หมายความว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรือดำน้ำชุดแรกที่ประเทศไทยมีคือชุดเรือหลวงมัจฉานุ อันนั้นไม่ใช่นะครับ ก็แต่ว่าก็ถือว่าเป็นผมเขียนไว้ในตั้งแต่หน้าปกว่าถือว่าเป็นเรือดำน้ำลำแรกของราชนาวีสยามนะครับ นี่ก็คือการที่รัชกาลรัชกาลที่ 6 ทรงให้ความสำคัญกับด้านกิจการทหารเรือเป็นอย่างยิ่ง นี่ก่อนที่จะไปเข้าเรื่องของเรือใต้น้ำหลวงนนทรีก็จะเล่าประวัติความเป็นมาของเรือดำน้ำไทยสักเล็กน้อยอย่างย่อๆแล้วกันนะครับ เรื่องนี้จะเริ่มในสมัยรัชกาลที่ 6 เนี่ยนะครับ ซึ่งมีการเสนอโครงการจัดสร้างกำลังทางเรือพุทธศักราช 53 ซึ่งมีคณะกรรมการประกอบด้วยนายพลเรือตรี พระเจ้าพี่ยาเธอกรมหมื่นชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับ ซึ่งต่อมาก็เป็นพลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์ กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ และนายพลเรือตรีพระยาราชวังสรรค์ หรือช่างแสงชูโต ต่อมาเป็นพลเรือเอก พระยามหาโยธา พร้อมด้วยนายพลเรือตรีพระเจ้าน้องยาเธอ กรมหมื่นสิงหวิกรมเกรียงไกร ต่อมาเป็นพลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าวุฒิชัยเฉลิมลาภ กรมหลวงสิงหวิกรมเกรียงไกร นี่ก็ทำโครงการ จัดสร้างกำลังทางเรือเสนอ สมเด็จเจ้าฟ้า กรมหลวงนครสวรรค์วรพินิต ต่อมาเป็นจอมพลเรือ สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้าบริพัตรสุขุมพันธ์ กรมพระนครสวรรค์วรพินิตซึ่งเป็นเสนาบดีกระทรวงทหารเรือในเวลานั้น และก็ได้มีการนำขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว เมื่อวันที่ 18 มกราคม รัตนโกสินทร์ศก 129 หรือพุทธศักราช 2453 โดยโครงการนี้กำหนดให้มีเรือสอซึ่งย่อมาจากคำว่าสับมารีนจำนวน 6 ลำนะครับ อันนี้เรื่องราวที่ผมกำลังกล่าวอยู่นี้ก็ ส่วนใหญ่ก็จะได้มาจากศูนย์ศึกษายุทธศาสตร์ทหารเรือ นะครับ ซึ่งก็ถือว่าเชื่อถือได้ทีเดียวแล้วก็ นะมีความชัดเจนแน่นอน นะครับ แล้วก็มีข้อมูลจากตรงอื่นๆอีกบ้าง นะทีนี้ ในการเสนอโครงการ จัดสร้างกำลังทางเรือ พุทธศักราช 2453 คราวนั้น พระบาทสมเด็จ พระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ กรมหมื่นชุมพรเขตอุดมศักดิ์ ในปีพุทธศักราช 2454 เนี่ยต้องออกจากประจำการไปก่อน แล้วก็ จ้างนาวาเอกชไนเดอร์ เป็นทหารเรือสวีเดนมาเป็นที่ปรึกษาทางด้านการทหารเรือ ซึ่งก็มีโครงการจัดสร้างกำลังทางเรือนี้เหมือนกัน แล้วก็ได้กล่าวถึงเรือดำน้ำว่า เป็นสิ่งที่ดีมาก แล้วก็เสนอให้มีเรือดำน้ำ8ลำ ไว้ประจำการที่กองทัพเรือ จันทบุรี นะครับ ต่อมา เจ้าฟ้ากรมขุนสงขลานครินทร์ ทรงสำเร็จการศึกษาวิชาการทหารเรือจากเยอรมนี เสด็จกลับประเทศไทยเข้ารับราชการในกระทรวงทหารเรือ ในพุทธศักราช 2459 ซึ่งพระองค์ท่านก็ทรงสนพระทัยในเรือดำน้ำเป็นพิเศษ แล้วก็ ในระหว่างที่ศึกษาอยู่ในกองทัพเรือเยอรมันก็เคยได้รับรางวัลที่1ในการออกแบบเรือดำน้ำด้วยนะครับ ในขณะนั้น ทรงดำรงพระยศเรือโท กรมขุนสงขลานครินทร์ก็ถวายรายงานต่อเสนาธิการทหารเรือซึ่งในปีนั้นก็คือ เสด็จในกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์เนี่ย ได้กลับเข้ารับราชการอีกนะครับ รัชกาลที่ 6 ก็ เลื่อนยศให้เป็นพลเรือโท แล้วก็เป็นเสนาธิการทหารเรือด้วยก็ กรมขุนสงขลานครินทร์ในขณะนั้นก็เสนอเรื่องเรือดำน้ำ เข้ามาให้ เรียบเรียงเป็นเรื่องรายงานเรื่องเรือสอนะครับ นี้ กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ก็ กล่าวว่า เสนอขึ้นไป ตามที่ รัชกาลรัชกาลที่ 6 เนี่ย มีพระประสงค์จะให้เรียบเรียงถวายครับ แต่ก็ ในขณะนั้นมันก็มีปัญหาอยู่เรื่องหนึ่งคือเรื่องงบประมาณ นะครับ รัชกาลที่ 6 ทรงสนพระฤทัยในเรื่องเรือดำน้ำมาก ก็เลย ได้ พระนิพนธ์ บทละครพูด เรื่อง เรือใต้น้ำหลวงนนทรีขึ้นมานะครับแต่ก็ให้พิมพ์ ในวารสารสมุทรสาร เมื่อเดือนมิถุนายนพุทธศักราช 2459 นั่นเองแต่ว่าก็เป็นเรื่องที่ไม่ได้จัดแสดงเลยนะครับ นี่ก็ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังทีหลังว่าเรื่องราวเป็นยังไงต่อเรื่องของบอร์ดเรือดำน้ำอีกนิดนึงว่า เมื่อรัชกาลที่ 6 พระนิพนธ์เรื่อง เรือใต้น้ำหลวงนนทรีแล้วต่อมาพอถึงรัชกาลที่ 7 พลเรือเอกสินกมลนาวินก็ ให้เปลี่ยนจากการใช้คำว่าเรือใต้น้ำมาเป็นเรือดำน้ำนะครับ แล้วก็ เมื่อพุทธศักราช 2460 นะครับ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวก็ได้ทรงติดต่อกับกองทัพเรืออังกฤษด้วยแล้วก็ขออนุญาตส่งนายทหารเรือไทยเข้าศึกษา การใช้เรือดำน้ำในกองทัพเรืออังกฤษได้นะครับโดยส่ง นาวาตรีหลวงหาญสมุทร หรือต่อมาเป็นพลเรือตรีพระยาหารกลางสมุทรเข้าศึกษาเรื่องเรือดำน้ำจนสำเร็จเป็นคนแรก โดยได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากล้นเกล้ารัชกาลที่ 6 พระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์นะครับเพื่อให้เข้า ศึกษาแล้วก็เข้าประจำการในกองเรือดำน้ำ ของกองทัพเรืออังกฤษด้วยนะครับในขณะสงครามโลกครั้งที่ 1นั่นเอง ต่อมาเมื่อหลังสงครามโลกครั้งที่ 1แล้ว ก็ มีความพยายามที่จะ จัดหาเรือดำน้ำอีกแต่ว่า ปัญหาเรื่องเศรษฐกิจก็ ทำให้ไม่สามารถจะซื้อเรือดำน้ำได้นะครับหรือสร้างเรือดำน้ำได้จนกระทั่งมี การเปลี่ยนแปลงการปกครอง ในสมัยรัชกาลที่ 7 ในปลายปี 2478 สภาผู้แทนราษฎรก็อนุมัติ พระราชบัญญัติบำรุงกำลังทางเรือพุทธศักราช 2478 นะครับให้กองทัพเรือ จัดหา เรือดำน้ำ นะครับ 6 ลำได้ มีงบประมาณให้นะครับแล้วก็มีการคัดเลือกได้บริษัทมิตซูบิชิ ของญี่ปุ่นนะครับ เรือดำน้ำที่คัดเลือกได้นี่ก็เป็นเรือดำน้ำขนาด 370 ตันอันนี้เป็นลักษณะ เรือดำน้ำ รักษาฝั่งนะครับ มีทั้งปืนใหญ่มีตอร์ปิโดด้วยแต่ว่าก็ ราคาลำหนึ่ง 800,000 กว่าบาทนะครับ ก็จัดสร้างได้4ลำซึ่งหลายท่านก็จะคงทราบดีในประวัติของเรือชุดนี้ ลำหนึ่ง 820,000 บาทครับก็สร้างที่ประเทศญี่ปุ่น ต่อมาเรือดำน้ำชุดนี้ ได้รับพระราชทานชื่อนะครับซึ่ง ในปีที่รับพระราชทานชื่อนี้หลายท่านจะเข้าใจผิดว่า เป็นการพระราชทานจากรัชกาลที่ 6 ซึ่งไม่ใช่นะครับเพราะในปีนั้นเป็น รัชกาลที่ 8 นะครับช่วงนั้น ได้รับพระราชทานชื่อว่า เรือหลวงมัจฉานุ นะครับเป็นหมายเลข 1เรือหลวงวิรุณหมายเลข 2เรือหลวงสินสมุทรหมายเลข 3และเรือหลวงพลายชุมพลหมายเลข 4นะครับ เมื่อ จัดสร้างเสร็จนะครับเมื่อ 4 กันยายน พุทธศักราช 2480 ก็ได้ 2 ลำ คือเรือหลวงมัจฉานุและเรือหลวงวิรุณ มีพิธีมอบ ประจำการเข้าประจำการในกองทัพเรือไทยเป็นครั้งแรกที่ราชนาวีไทยมีเรือดำน้ำจริงๆนะครับ เพราะนั้นก็ กองทัพเรือก็ถือเอาว่าเป็น วันที่ระลึกเรือดำน้ำในวันที่ 4 กันยายนนี่เอง นะครับอันนี้ก็เป็นประวัติคร่าวๆส่วนในเรื่องของ บทละคร เรือใต้น้ำหลวงนนทรีซึ่งผมบอกว่าเป็นเรือดำน้ำลำแรกนี่ลำแรกจริงแต่ยังไม่มีลำจริงนะครับก็เกิดขึ้นตั้งแต่ 2459 นะครับ นี่เรื่องนี้ มีเรื่องราวโดยย่อซึ่งผมนำมาจาก รวบรวมบทละคร ในหนังสือของ งานพระราชทานเพลิงศพหม่อมหลวงปิ่นมาลากุลเช่นเดิมนะครับเรื่องย่อก็มีอยู่ว่าขออ่านตามหนังตัวหนังสือเลยนะครับ เรือใต้น้ำหลวงนนทรี พร้อมด้วยนายทหารและลูกเรือรวม12คน กำลังแล่นอยู่ใต้น้ำกำลังจะยิงตอร์ปิโด ก็ประสบอุบัติเหตุชนเรือกำปั่นไม้ ซึ่งลอยอยู่ใต้น้ำ ลอยอยู่เพราะถังอากาศพยุงไว้ แต่เมื่อถูกชนแล้ว ถังอากาศแตกน้ำเข้า จึงพากันจมไปนอนอยู่ที่ท้องทะเลลึก22วาครึ่ง เรือดำน้ำตำเข้าไปอยู่ใต้เรือกำปั่นไม้ครึ่งลำ ใช้เครื่องถอยหลังก็ไม่สำเร็จจึงเกิดโกลาหลขึ้นในหมู่ลูกเรือ บางคนจะเอาตัวรอดทางหอบังคับการ ซึ่งถ้าปล่อยให้น้ำเข้าก็จะเปิดฝาได้ ผู้บังคับการต้องทั้งขู่และปลอบ ส่งทุ่นโทรศัพท์ขึ้นไปลอยเหนือพื้นน้ำเพื่อขอความช่วยเหลือ หัวเรือนั้นแตกน้ำเข้าเต็มห้องแล้ว เรือรบหลวงธนบุรีเห็นทุ่นโทรศัพท์แล้วพูดติดต่อลงมาได้ และจะเรียกเรือผีเสื้อน้ำมาช่วย ปัญหาข้อแรกคือถึงเวลาน้ำขึ้นเต็มที่เรือจะอยู่ลึกถึง27วา จะทนความบีบของน้ำไม่ได้ อีกประการหนึ่งอากาศออกซิเจนก็เหลือน้อย พลทหารคนหนึ่งตายไปต่อหน้า เรื่องออกซิเจนนี้ต้องประหยัดโดยการส่งคนออกไปเสียทางหอบังคับการ3คน แต่มีอันตรายมาก ทหารที่อยู่ในเรือ8คนหมดหวัง แต่ในที่สุดเรือผีเสื้อน้ำเอาโซ่คล้องท้ายเรือฉุดออกไปได้อันนี้จบข้อความ เรื่องโดยย่อนะครับก็มีการสรุปต่อท้ายว่าในเวลาเข้าที่คับขันอยู่ในอันตรายมากเช่นในเรื่องนี้ เราได้เห็นว่าผู้ใดมีระเบียบวินัย ผู้ใดรู้จักเสียสละให้แก่เพื่อน ผู้ใดกลัวตายจะเอาตัวรอด การที่ผู้บังคับการจะเลือกส่งคนที่ว่ายน้ำแข็งออกจากเรือไปก็ทำไม่ได้ต้องจับสลาก แล้วคนที่จับสลากได้ก็ต้องไปตายเพราะว่ายน้ำไม่แข็ง ครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ บท ละครบทพระนิพนธ์ ในรัชกาลรัชกาลที่ 6 อีกเรื่องหนึ่งซึ่ง แสดงให้เห็นว่าพระองค์มีอัจฉริยภาพทางด้านการทหารเรือเป็นอย่างยิ่งแล้วก็ให้ความสำคัญเกี่ยวกับกองทัพเรือ มากนะครับ สำหรับเรื่องราวในวันนี้ที่ผมกล่าวถึงเรือใต้น้ำหลวงนนทรีก็ เห็นจะจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับก็หากมีอะไรผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยแล้วก็ขอขอบคุณข้อมูลทั้งหมดที่ได้มาว่าไม่ว่าจะเป็นจากตัวอักษรที่จากรูปภาพที่ได้มาจากหลายแหล่งเลยนะครับขอขอบคุณแล้วก็ พบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ